สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับบุริมอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุริมจะพาอ่าพี่น้องเนาะค่ะ จะพาพี่น้องมาต้มไข่มุกเนาะค่ะ ไข่มุกเม็ดดำๆที่เฮาเอาไปใส่น้ำชาไข่มุกนะคะ พี่น้อง คือว่าลูกของบุริมนะคะ เพิ่นบอกว่าแม่อยากได้ไข่มุกมาทอดใส่ไข่เจียวว่าซั่น บุริมก็เลยไปหาซื้อไข่มุกค่ะพี่น้อง ไปหาซื้อไข่มุกเนาะค่ะ ไข่เหมือนบุริมไหม มีผู้ใดคืออันคือบุริมบ่คะ คือบ่รู้จักค่ะ รู้จักแต่ตอนไปซื้อมากิน แล้วตอนที่ไปซื้อมาต้มเองน่ะ เราไม่รู้จักหน้าตามันเนาะค่ะ พี่น้อง เราบ่รู้จักหน้าตา บุริมก็ไปหาในร้านเด้ค่ะ ไปหาในร้านแล้วทีเนี้ยบ่รู้จักค่ะ จนได้ไปถามแม่ค้า แม่ค้าบอกว่านั่นเด้ไข่มุก มันว่า อันไปเห็นถุงแล้วพี่น้อง นึกว่าอาหารปลาค่ะ บุริมเข้าใจว่าเป็นอาหารปลาเนี่ยพี่น้อง มันสิเป็นเม็ดนะ คืออาหารปลานะคะ มันจะเป็นเม็ดคืออาหารปลานะคะพี่น้อง นี่นะคะ มันจะเป็นเม็ดคลอแคลเนาะ เม็ดเล็กๆค่ะ เหมือนอาหารปลา สันเพิ่นว่าต้องเอาไปต้มก่อนเด้อจ้า มันจั่งสิเป็นเม็ดดำๆเนาะ มื้อนี้บุริมก็เลยจะพาพี่น้องมาต้มไข่มุกค่ะ ว่าต้มครั้งแรกของบุริมเนี่ย บุริมจะต้มเป็นบ่เนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันเนาะ สำหรับผู้ใดที่ต้มเป็นแล้วก็อ่าฝากแนะนำนำได้เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้บุริมเนี่ยต้มครั้งแรกแล้วสิมาเบิ่งว่าการต้มไข่มุกของบุริมเนี่ยมันจะเป็นไข่มุกไหมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่ง
นี่จ้า มันจะเป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้จ้า เม็ดน้อยๆขลอกแขลกคืออาหารป่าเนาะค่ะ อ่า บุริมซื้อมาห่อละสี่สิบบาทนะคะนี่ ห่อละสี่สิบบาท อืม จ้า หลังจากเขาตั้งน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะ น้ำเขาเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ไข่มุกไปเลยค่ะ ตามปริมาณที่เราสิต้มเนาะจ้ะเนาะ ต้องให้น้ำเดือดๆด้วยค่ะเพิ่นว่า ใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ อืม พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็คนจ้ะ คนบ่ให้ไข่มุกมันติดอันก้นกะก้นหม้อเนาะจ้ะ ถ้าเราบ่คนไข่มุกมันก็จะติดกันเป็นก้อนจ้ะ อืม เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไข่มุกเขาจะฟูขึ้นจ้ะ มาเบิ่งเด้อว่าปุริมจะเฮ็ดเป็นบ่ค่ะมื้อนี้ อ่า เพิ่นบอกว่าต้มอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ บ่ให้ไข่มุกติดกันเป็นก้อนนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะจ้ะ บ่ให้ไข่มุกมันก่อกันเป็นก้อนนะจ้ะ ก็ คนแหน่พักแหน่จ้ะ คนไปเรื่อยๆ ให้ไข่มุกลอยขึ้นมาจ้ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง เริ่มจะลอยขึ้นแล้วจ้ะ อืม แต่ว่ายังบ่สีดำ ต้องให้เม็ดมันสุกจ้ะ เม็ดสุกก็จะเป็นสีดำ อันนี้ก็เริ่มนุ่มนะคะ ลอยขึ้นมาแล้วจ้ะ
ต้มเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาล้างนะคะพี่น้อง ล้าง เอาน้ำเย็นล้างจ้ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เป็นเม็ดไข่มุกงามๆแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็ไข่มุก ไข่มุกที่ต้มเมื่อกี้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้บุริมก็จะมาเฮ็ดของหวานกินจ้าพี่น้อง ใส่ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำตาลเอาไปเชื่อมเนาะ น้ำตาลละลายน้ำ จ้า เสร็จแล้วก็ ใส่ผงโอวัลตินนิดหน่อย นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็กินได้เลยจ้าพี่น้อง
นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะ ไข่มุก ใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ใส่โอวัลตินจ้า อืม หวานค่ะ เหนียวหนุบๆ กินได้จ้ะพี่น้อง ถ้าอากาศร้อน เราก็ใส่น้ำแข็งนิดหน่อยจ้า อืม สำหรับผู้ใดนะคะ สำหรับใคร สำหรับผู้ใดค่ะ ที่ต้มแล้ว เราจะไปใส่น้ำหวานก็ได้จ้ะพี่น้อง เนาะ สรุปว่ามื้อนี้บุริมก็ต้มไข่มุกเป็นเนาะจ้า สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ของบุริมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า